Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of
ก็กราบสวัสดีทุกท่านฮะ ก่อนไปรับชมให้กำลังใจกันได้ครับ เล็กๆน้อยๆด้วยการ Subscribe ไลค์แชร์หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ รับชมกันต่อครับ ไป ยิงบอททั้ง 3-4 นัด
เสียงใกล้แล้วคุณโล100อะ เราไม่ได้เอามีดฆ่าบอท
เย้
เฮ้ยใครเปิดเซฟอะ
ผม ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด แต่ผมส่องแล้วผมเช็ค ขอแดงๆไว้ก่อนเลิก โธ่ เสี่ยงชีวิตนะเว้ยตรงเนี้ย
ข้างบนผมรื้อหมดแล้วนะ
มีคนนะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ยอันตราย ต้องอ้อมมาละ เฮ้ยมองไม่เห็น แหลมแหลมมายืนตรงนี้สักคนนี่
เนี่ยโคตรเดือด
เชี่ยมันยิงทุกจุดเลยเหรอวะ นี่เสียงสไนอยู่นี่เนี่ย ปุ้งปุ้งปุ้งเนี่ย เนี่ย ขวาก็มี จะไปไหนดีซ้ายขวา
อ้อมขวาดีกว่า
เสียงวิ่งมาแล้ว
อ้อมขวา โอ้โห ทิศร้อย ใกล้ใกล้มากครับ ไปไถทิศร้อยเลย
นู่นคนทิศ235ใช่ป่ะไม่ใช่
มีมุมยิงป่ะครับ
ไม่มี
ผมไม่เห็น
คนหรือบอทวะน่ะ
ไปไถทิศร้อยไหม
ไปดิ
เด็กใกล้ๆเลยเนี่ย มันน่าจะกำลังหันหลังให้เราอ่ะ โอ้มันอยู่ใกล้ไกลๆ ไม่เห็นใกล้ๆอยู่เลยนะ เข้าจานดาวเทียม เมื่อกี้เสียงปืนมันเหมือนมันอยู่จานดาวเทียม นี่ไง ซ้ายซ้าย ตายตายคุณโม่ cover หลังผมไว้นะน่าจะมีเพื่อน หน้าผมหน้าผม ดี
เดี๋ยวนะ
หน้าผมเลยหน้าผม
เข้าหัวไปแล้วล่วงมาแล้วแต่ผมไม่รู้คนหรือบอท เจ็บเลย
น่าจะคนครับน่าจะคน เฮ้ย
เจ็บเจ็บแป๊บนึงถอยมาก่อน
บอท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  นี่นี่นี่คุณโม่นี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 ่ผมโยนให้ตัวนี้นี่นี่ ลื้อเลยครับลื้อเลย
จะลื้อตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยว ใครยิงอ่ะ
บอท กำลังลื้อเลยผม
สะดุ้งเลยแม่งโคตรดังเลย
ข้างล่างก็น่าจะหมด หรือเรา จะแค่เข้าไปสับสวิตช์แล้วก็มาออกตรงเรดาร์
ก็วิ่งออกร่วมไปเลย เฮียบอสปะเนี่ย
โคตร ถึกเลย
เฮ้ยคน
ไหนครับ
เฮีย
ถอยถอย
อ๋อบอท
บอทบอทบอท ตายไหม
ตายแล้วตายแล้ว
เสียง ที่200ที่200
คนหรือว่า
น่าจะบอทนะ เดินเหมือนคนแต่มันพูดบอท
มองไม่เห็น
บ้าเอ้ยกระสุนหมด เสียงซ้าย
เสียงแม่งวิ่งข้างบนอะขึ้น
เสียงขวา เสียงขวาข้างบน ซ้ายก็มี
พี่จะ4 นาที
พีพีใหม่เดียว
เฮ้ยห้องไข่ได้ไข่ห้องนี้ก็ได้วะ
อ่ะพี่
ห้องนี้ก็มีเซฟ ขอแดงๆอ่ะสักครั้งหนึ่งโธ่ โอ้ย
คุณโบ2 นาทีแล้ว โบไม่ผ่านแล้วเร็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 ว
เหี้ยผมเดินไม่ได้ไอ้วิ่งไม่ได้วะ
In the back bed, I show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to
ขอบคุณทุกการรับชมนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไป
I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die.